สวัสดีคร
สวัสดีครัับผู้ชมทางบ้านครับ
บ
สวัสดีครับ พี่หมอมาศไม้สุดประเสริฐเอ๊ะจริงๆแล้วไม้ประเสริฐนะแต่เติมให้ว่ามันสุดอลังการล้านดวงดีกว่านะเป็นสุดไม้ประเสริฐนะครับผู้ชมทางบ้านครับแน่นอนครับพบกับเราสองคนก็มีเรื่องราวดีๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวในแง่มุมของการลดภาวะการอักเสบจากภายในสู่ภายนอก
สวัสดีครับอืม อืม ไม้ประเสริฐ เออ อืม อืม
แล้วยังไม่พอครับยังมีเรื่องราวของการดูแลนะครับ เรียกว่าภายนอกนะครับ ทั้งสองอย่างผนึกกันเขาเรียกว่าเป็นทางเชื่อมที่ลงตัวจริงๆนะครับ
ใช่
วันนี้นะครับเราก็มีการนำเสนอในเรื่องราวของการเอาของที่ไม่ดีออกจากร่างกายบ้าง
จริงๆแล้วนี่นะครับพูดถึงมลพิษมลภาวะสารพิษสารอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีเนี่ยเรามัวแต่ไปนึกถึงเรื่องของสารเคมีนะ
เออ
มลภาวะทางอารมณ์เนี่ยก็ส่งผลเสียหายต่อฮอร์โมนของเราด้วยเช่นเดียวกันนะ
เหรอถ้าเราเจอคนที่แบบว่าทำให้เรากวนเราก็จิตตกเนาะ
เออ ใช่นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นน่ะ
เนาะหรือบางคนแบบใช่ไหม
แล้วอันนี้แหล่งมลพิษอันใหญ่ด้วยนะรู้ป่ะเพราะพวกนี้นะมันทำให้อารมณ์เราแปรปรวนทำให้ฮอร์โมนแห่งความเครียดมันหลั่งเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ต้องใช้วิธีบำบัดทางจิตใจร่วมด้วย
จริงเหรอ นี่พูด โอ้
เออ
คำดาวตัวเองหน่อยนะพ่อ
มาเข้าเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเข้ามาดีกว่าอยากรู้แล้วว่า
จะเข้าเล่าให้ฟัง
ขับออกไปบ้างกับร่างกายเนี่ยบางทีเรามีบางอย่างเนี่ย
เออ
ที่เราสะสม
คือเราก็เคยเล่าให้ฟังหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังมีคนสงสัยแล้วก็มาถามอยู่เรื่อยๆ
อืม ครับ จริง
ก็เลยกะว่าเดี๋ยวขมวดสรุปให้ฟังสั้นๆ
อืม
จะได้เอาไปใช้ได้นะคือณวันนี้ที่มาของเรื่องของการล้างพิษที่มันมีเยอะขึ้นเนี่ยเพราะว่าสารเคมีมลพิษมลภาวะมันมีมากมายเหลือเกินนะมนุษย์เราเนี่ยนะสร้างสารเคมีหรือสารแปลกปลอมซึ่งไม่ได้มีตามธรรมชาติเนี่ย
ครับ ครับ
เกิดขึ้นเนี่ยนะตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยปีละ 20,000 ถึง 40,000 สารจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะสารเคมีที่เกิดขึ้นเป็นสารแปลกปลอมที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมีถึงเป็น 3-4 ล้านชนิด เยอะไหมแล้วนะวันนี้ไม่ใช่หยุดการสร้างนะยังคิดผลิตใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและไอ้พวกนี้นะอย่าคิดว่ามันไกลตัวอยู่เฉพาะตามโรงงานอุตสาหกรรมนะมันอยู่ใกล้ๆเรานี่ดอกไม้ประดิษฐ์นะเสื้อผ้าใยสังเคราะห์สารระเหยจากพรมจากสารเคลือบผิวไม้เฟอร์นิเจอร์พรมบ้านวอลเปเปอร์
อืม
นะลิปสติกเครื่องสำอางครีมบำรุงผิว
อืม อืม
ยาอาหารเสริมโอ้โห สารพัดสารเพที่อาหารเสริมตัวอาหารเสริมเนี่ยเป็นสารธรรมชาติก็จริงแต่สารที่เป็นตัว preservative หรือตัวอะไรทั้งหลายที่หุ้มเคลือบมันไว้เพื่อช่วยหรือ packaging ห่อเฮอนั่นน่ะคือสารเคมีปนเปื้อนเข้ามาทั้งนั้น
จัดเต็ม
แล้วก็ทางอากาศอีกที่ล่องลอยออกมาทางน้ำอีกทางผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อีกโอ้โห ชีวิตเราจึงเต็มไปด้วยสารเคมีทั้งสิ้น
เยอะอะ พอฟังแล้วเยอะเหลือเกิน
แล้วยังไงต่อ
อา
แล้วสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าโรคภัยไข้เจ็บบ้าบอคอแตกที่ประหลาดประหลาดสมัยก่อนยุคปู่ย่าตายายไม่เคยมี
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มโผล่ขึ้นมามากขึ้น
มันเป็นชื่อแปลกๆด้วยนะ
โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองบ้างโรคโอ้ชื่อประหลาดประหลาดชื่อเมืองนอกทั้งนั้นน่ะ
เออ
ทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันเกิดที่เมืองนอกก่อนเมืองไทยโซนเอเชียยังไม่ค่อยเกิดเพราะว่าไอ้เมืองนอกมันดันเจริญก่อนมันมีสารนี้พวกนี้ก่อนประเทศนั้นก็เลยเป็นโรคนั้นก่อนมันก็เลยตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษประหลาดประหลาดก่อนไง
พี่
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสารเคมีที่เข้ามาในร่างกายมันสามารถที่จะก่อปัญหาอะไรก็ได้นะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้แย่ลงก็ได้ไปกดฮอร์โมนที่ดีของเราก็ได้ไปรบกวนการทำงานของสารสื่อประสาทนู่นนี่นั่นบางทีเนี่ยเราก็มีอาการไม่เหมือนเดิมอ่อนเพลียเรื้อรังอ้วนขึ้นริ้วรอยมากขึ้นอะไรต่อมีอะไรมากขึ้นเนี่ยโดยที่หาสาเหตุอะไรไม่เจอตรวจเช็คสุขภาพประจำปียังปกติอยู่คือร่างกายเรายังเรียกว่า
ครับ
tolerate ก็คือว่ารับกับมันได้ปรับตัวเข้ากับมันได้แต่พอถึงจุดหนึ่งที่ไม่ไหวแล้ว
อืม
นะนี่ก็คือต้นเหตุอีกอันหนึ่งของโรคเสื่อมโรคแก่เป็นมะเร็งอ้วนขึ้นนะเหนื่อยง่ายไม่รู้สาเหตุเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม อืม
การขจัดสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยนะครับนะก็เป็นกลไกที่สำคัญจริงๆแล้วนี่นะครับร่างกายเราพยายามขจัดออกอยู่ทุกๆวันแต่เรานี่นะครับเอามันเข้ามาทุกๆวันเข้ามาทุกๆวันเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
เปรียบเทียบเหมือนบ้านใหม่เคยเปรียบเทียบฝั่งแล้วเหมือนบ้านเราใหม่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะเซลล์ร่างกายเราก็เหมือนกัน
อืมอา อา
พยายามจะขจัดของเอาของดีเข้ามาเอาของเสียทิ้งไปเสร็จแล้วทุกๆวันเราก็กินเราก็มีมลพิษมลภาวะมันก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ขจัดออกไม่ทันนึกภาพออกยังพอขจัดออกไม่ทันปุ๊บไอ้บ้านที่เคยใหม่ๆหาอะไรก็ง่ายๆเดี๋ยวนี้หาของไม่เจอหาไอ้นู่นเอ๊ะนั่นอยู่ไหนเอ๊ะคุณอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น
หายาก
การทำงานของเราก็แปรปรวน
อืม
แล้วเซลล์เราก็เสื่อมไงบางทีเป็นผื่นแพ้นู่นแพ้นั่นแพ้นี่ไร้สาระอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย
อืม
ถึงกับซึมเลยเหรอนั่งกำลังนึกสมเพศเวทนากับตัวเองละสิ
เปล่าก็คิดไป ไม่ใช่คืออย่างหนึ่งเนี่ยพอเราฟังแล้วเหมือนผู้ชมทางบ้านนะหลายคนนะคงจะเป็นเหมือนกันคือคิดตามไงว่าสิ่งที่พี่หมอพูดเนี่ยมันไปสอดคล้องกับความเป็นจริงมันคือมันเป็น
อืม อ่า ใช่
fact มันเป็นเรื่องจริงไงอย่างเรื่องของว่าเออบางทีเนี่ยของมันเยอะแยะขึ้นมันก็ทำให้เราพอกพูนความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นั่นก็หาไม่เจอไอ้นี่ก็หาไม่เจอมันเป็นเรื่องราวจริงๆ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วทุกคนเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ทีนี้ร่างกายเราพยายามกำจัดออกใช่ไหมนะแต่ว่าสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นร่างกายก็ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะสิวิตามินเกลือแร่อะไรที่มีประโยชน์เราก็ไม่ค่อยได้กิน
เออ เออ อืม
อาหารที่เรากินเป็นอาหารผ่านการแปรรูปเป็นจังฟู้ด
เป็นขยะโสทั้งนั้นเลย
อาหารสดจากธรรมชาติก็เรียกว่า สารที่มีประโยชน์ก็น้อยลงแล้วยังมีสารเคมียาฆ่าแมลงปนเปื้อนตามเข้ามาอีก
เออ
เข้าใจยัง
เข้าใจสิ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะ
อืม
มนุษย์เราถึงอยู่กันแบบนี้
เออ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการดั้งเดิมแต่โบราณกาลเลยนี่นะรู้ไหมเขาทำยังไงเขาก็อดอาหารเลยไม่กินอะไรเลยคือ
แต่อดบางทีมันก็แย่นะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนสิอดคือไม่กินอะไรเลยลองดูท่านผู้ชมนะสมมติว่าเราหยุดปีใหม่สัก10 กว่าวันไม่ได้ไปไหนเลยเราอยู่กับบ้านถ้าอยู่กับบ้าน10 กว่าวันนี่นะเราก็จะเริ่มจัดนู่นจัดนั่นจัดนี่สักพักหนึ่งอะไรเกิดขึ้น ขยะก็จะมากองหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
ก็ไปทิ้งซะ
ใช่เหมือนกันถ้าร่างกายเราหยุดนะเราไม่กินอะไรเลยสัก10 วันกินแต่น้ำอย่างเดียว
อืม
สารพิษต่างๆในเซลล์ก็จะถูกขับออกมาทางในเลือดจากเลือดก็จะถูกขับออกทางลำไส้ทางปัสสาวะทางอะไรก็ว่าไปนะซึ่งวิธีนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่มักจะทำไม่สำเร็จเพราะว่าประมาณวันที่3วันที่4คือเรารู้สึกอดอาหารสิแล้วเรายังต้องทำงานด้วยสภาวะปัจจุบันก็ทำให้หยุดไม่ได้
อืม ครับ อืม ครับ อา
นะแล้วอะไรเกิดขึ้นวันที่3วันที่4สารพิษสารเคมีในเซลล์ทุกๆเซลล์ทีนี้ก็สารที่มีพุ่งพล่านอยู่ในกระแสเลือดก็ไปสมองวิงเวียนหน้ามืดเป็นลมมือสั่นใจสั่นบางทีเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีที่มันเยอะมากๆในวันที่3วันที่4นะแต่เจ้าตัวประกอบกับไม่ได้กินอะไรก็นึกว่าอดอาหารสุดท้ายตะบะแตกวันที่3วันที่ 4 สารเคมีออกมากองกระแสเลือดอยู่พอดี
อันนั้นแหละ บานเลย
หดกลับเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่
อันนั้นน่ะหดกลับไปเยอะมากเลย
มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ถ้าเกิดทำได้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะลำเลียงจากในเลือดเนี่ยพอพ้นวันที่ 4-5 ไปเนี่ยนะมันจะลำเลียงในเลือดออกมาทางอุจจาระเขาบอกว่าถ้าเกิดใครทำได้ครบ14วันไม่กินอะไรเลยกินแต่น้ำอย่างเดียวเนี่ยนะ
ครับ
จะถ่ายออกมาเป็นลิ่มเลือดลิ่มเลือดเลย
แล้วดีไม่ดีอะ
อ้าวดีสิเขาสารพิษมันออกมาไงเข้าใจป่ะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งหลังจากวันนั้นมันจะเริ่มสบายเนื้อสบายตัวขึ้นแล้วล่ะ
เหรอ
นั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งการทำอย่างนั้นก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมอันนี้เป็นวิธีของศาสนาพราหมณ์ในยุคก่อนคริสตกาลที่พระพุทธเจ้าเอามาใช้ทำทุกขกิริยานั่นแหละ
เอ๊ะ ใช่พวกฤาษีที่เขา
นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะมันมีมานานแล้วปัจจุบันก็มาดัดแปลงไงดื่มน้ำผลไม้บ้างกินผักผลไม้คือให้มันมีอะไรตกถึงท้องหน่อยจะได้รู้สึกว่าโอเคนิดนึงนะอย่างในเมืองนอกเนี่ยเขาก็มีโปรแกรมอย่างที่พี่เอามาใช้นี่คือโปรแกรมอาหารล้างสารพิษ14วัน
อ๋อ อืม ครับ
ก็คือให้กินด้วยแต่อาหารที่กินเนี่ยพยายามเป็นอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีสารพิษก็คืออาหารที่
อืม
ไม่ผ่านการแปรรูปก็คือผักผลไม้สดตามธรรมชาติเนี่ย
อืม อืม อืม
ปลานะไม่เอามันทอดปิ้งย่างนะเอาเป็นนึ่งต้มสดดิบและให้กินมื้อหนึ่ง
อืม อืม อืม
และพี่ก็ดัดแปลงมาเป็นอาหารเสริม
อืม
ชนิดเม็ดเป็นวิตามินเกลือแร่รวมอัดเข้าไปนะซึ่งทำให้เขามีพละกำลังพอที่จะทำงานประจำวันได้
อืม ครับ
แล้วก็ล้างสารพิษไปได้ด้วย
ครับ
นี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับนะ
อืมอืม
อีกอันหนึ่งนี่นะครับที่เขาเอามาใช้อีกอันนึงก็คือส่วนล้างลำไส้ ส่วนล้างลำไส้
อ๋อเหมือนโคลอนเหมือนที่แบบ
ใช่แต่ไอ้การสวนล้างลำไส้เนี่ยนะมันคือเหมือนขุดลอกท่อระบายน้ำอ่ะมันไม่ได้ล้างในบ้านเรานะเข้าใจป่ะเพราะว่าหนึ่งการสวนล้างลำไส้เนี่ยก็คืออุจจาระที่มันตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยมันล้างแค่ช่วงนั้น
อืม
เพราะว่าน้ำที่สวนจากลำไส้ไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือกาแฟ หรือสารอะไรก็ตามเนี่ยมันเข้าลำไส้ใหญ่มันจะไปหยุดได้ไกลที่สุดก็คือตรงรอยต่อระหว่างลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็กที่เป็นไส้ติ่งนั่นแหละ
อืม
เพราะมันไม่สามารถที่จะเลื้อยผ่านเข้าลำไส้เล็กไปได้เนื่องจากมันมีหูรูดอยู่
อ๋อเก็ต
เพราะฉะนั้นการล้างตรงนี้เนี่ยได้แค่ลำไส้ใหญ่ซึ่งบางคนการล้างตรงนี้ก็ช่วยให้อาการดีขึ้นไปเยอะแล้ว
เออ ลำไส้ใหญ่นี่มันยาวมากไหมพี่
ลำไส้ใหญ่ยาวประมาณสัก2 เมตรมั้งเมตร2 เมต
อ๋อโอเค
รแต่ลำไส้เล็กนี่ยาวประมาณเกือบ6 เมตรนะตั้งแต่ปากจนถึงทวารหนักเนี่ย
แล้วถ้าเกิดมันออกมาข้างบนเลยอย่างนี้ล่ะ
10 เมตร ออกมาข้างบนไม่ได้ คือมันมีหูรูดอยู่
เพราะว่ามันมีหูรูดอยู่แต่ถ้าหูรูดนั้นเสียก็ซวยนะ
ถ้า ไม่แต่ต้องการจะเล่าให้ฟังว่าการล้างพวกนี้เนี่ยได้แค่ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกับในระดับเซลล์ไม่ได้ถูกล้าง
อืม
แต่ก็ช่วยระดับหนึ่งมันคนไข้จะมาถามเสมอว่าไปส่วนล้างลำไส้เนี่ยดีไหมดี
ประมาณ2
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะถ้าจะให้ดีต้องล้างตั้งแต่ปากจนถึงลำไส้เนี่ยดีที่สุด
ก็แปลพี่หมอบอกนี่ก็คืออาจจะทำข้างล่างเนี่ย2 เมตรแล้วข้างบนอีก6 เมตรข้างบนก็คือการกินการบริโภค
ใช่ การกินการอะไรอย่างเงี้ยร่วมไปด้วยแล้วต้องใช้ระยะเวลาด้วยคือไม่ใช่แค่วันเดียวนะ
อ่า อืม อืม
ถ้า14วันขึ้นไปเนี่ยของพี่เนี่ย14วันเนี่ยน้อยที่สุดแล้วเมืองนอก21วัน
อืม
เพื่อให้ในระดับเซลล์มันถูกล้างมาด้วย
ครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะทำวันหนึ่งยังไม่ทันล้างอะไรเท่าไหร่เลยกินเข้าไปอีกแล้วมัน ก็สะสมอีกไงแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการล้างสารพิษแบบรวมๆให้เรามองเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารพิษเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากเราพยายามขจัดนะเราขจัดอะไรมันไม่ได้หรอกเราช่วยส่งเสริมมันได้การส่งเสริมคือช่วยจัดสิ่งแวดล้อมหรือทำนู่นทำนั่นทำนี่เพื่อให้การล้างสารพิษมันเกิดขึ้นสมบูรณ์จริงๆแล้วอย่างน้อยเนี่ยปีละ1ครั้งนะ
อืม ครับ ครับ อืม ก็ควรซะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะเริ่มทำกับตัวเองสักทีหนึ่งเพราะปีที่แล้วทำไป1รอบปีนี้อีก1รอบ
จ้าเริ่ม ครับเห็นไหมผู้ชมทุกท่านครับพอฟังมาในเรื่องราวของการล้างสารพิษมีหลากหลายวิธีนะครับแล้วก็นะครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนเพราะช่วงหน้าเนี่ยเรามีคำถามดีๆนะครับจากผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาให้เราเยอะ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาตอบกันในช่วงหน้านะครับว่าคำถามดีๆพวกนี้มันไปโดนใครบ้างนะครับที่รู้สึกคิดและเหมือนกันครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ